กดแบบไม่ต้องรีรอครับผม กดแบบไม่ต้องรีรอครับได้อะไรบ้างอุ้ยมาถึงได้ SCAR เลยเหรอ50 roll แรกคือได้เลยเหรออุ้ยอะไรอะสีทอง แตกหนึ่งครับล้ม
ถือว่าเป็นปี
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกๆท่าน
เอามาลุยลุยอุ๊ย หยุดทำไมวะเนี่ย
อลังจาด Index Game Center
เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งหาฟู
กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพี่มะม่วงนะครับหรือพี่ฟุกนะครับผมก็อยู่กันในเกม Blood Strike กันอีกแล้วนะครับผมทุกคนครับวันนี้ครับผมมันมีกิจกรรมกาชามาใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีเวกเตอร์นะครับผมที่มันจะเป็นรูปร่างคล้ายแบบว่า อีบหน่อยนะครับผมทุกคนครับซึ่งวันนี้นะครับผมที่ผมจะมาเปิดเนี่ยผมจะมาเปิดกาชา SCAR เว้ยทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปเติมเกมกับ Index Game Center กันเหมือนเช่นเคยครับเช่นเคยครับคัดลอก UID แล้วก็มาที่หน้าเว็บไซต์ Index Game Center เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนำ UID นะครับผมมากรอกได้เลยนะครับผมทุกคนครับและในวันนี้ผมจะซื้อเป็นแพ็ค 1,329 บาทเพียงเท่านี้นะครับผมก็รอ UC เข้าได้แล้วนะครับเรียบร้อยครับผมทุกคนครับ 5,800 ทองครับผมวันนี้ผมจะมาช็อปนี่เลยครับผม Infernal นะครับผม Power Host นะครับผมทุกคนครับ Power House นะครับซึ่งจะเป็น SCAR ที่แบบว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเสียเท่าไหร่นะครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองเชิงที่50 ครั้งไปเลยนะครับผมทุกคนครับกดแบบไม่ต้องรีรอครับผม กดแบบไม่ต้องรีรอครับได้อะไรบ้างอุ้ยมาถึงได้ SCAR เลยเหรอ50 roll แรกคือได้เลยเหรอ ฮะ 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 ฮะโอ้ยอะไรอะสีทองคืออะไรอะคุณได้ปลดล็อกอะไรอะ deluxe เฮ้ย คืออะไรสีทองเหรออะไรวะเนี่ยงงไปหมดเลย50 roll แรกคือได้เลยเหรอ 2,500 อันนี้คือผมดวงดีใช่ไหมทุกคนหรือว่ามันได้อยู่แล้วใช้ 3,999 ในการซื้อตัวสีทอง คืออันนี้คืออะไรอะสีทองมันจะดีกว่ายังไงอะโอ้โหมันเท่คนครับมันเท่แล้วผมเป็นสายสกาอยู่แล้วอะทุกคนมีหรอที่ผมจะไม่เอาอะคือตัว deluxe อะ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันได้ง่ายทุกคน ที่แท้คือ มันมีอันนี้ซ่อนอยู่นั่นเองนะฮะ ก็คือเราอยากได้ไงทุกคนเดี๋ยวผมเติมเพิ่มครับทุกคนครับไม่ไหวแล้วทุกคนผมอยากได้ มากๆทุกคนเดี๋ยวเราจัดไปฮะอีกหนึ่งกลุ่มทุกคนครับหลังจากที่ผมเติมกับ Index Game Center มารอบที่2ทุกคนถ้าเติมเองในเกมอ่ะมันประมาณแพ็คเนี่ยมันประมาณ 1,900 ก็ 4,000 อ่ะทุกคนกดไปเลยครับ50อันแบบไม่ต้องคิดชีวิตครับผมโอ้โหขออย่าหลุด rate ได้ไหมอ่ะขออย่าหลุด rate ได้ไหมอ่ะโอ้โห มาหน่อยโอ้โหทุกคน เชี่ย ไม่ออกหรอ ไปครับออกหน่อย โอ้โห โอ้โหเกลือ เรียบร้อยครับทุกคนครับไม่ออกจริงๆฮะ โอ้โห หมดเร็วมากทุกคน เรียบร้อยกระบอกนี้กี่พันวะเนี่ยทุกคน โอ้โหผมเพิ่งได้มา900ผมเพิ่งได้มา900ไม่น่าไหวอะทุกคนนะ คือถามว่าใจอยากได้ไหมอยากได้มากเลยนะแต่ว่ามาขนาดนี้ทุกคนว่ายังไง Index Game Center ต้องสปอนผมแล้วจริงๆจริงๆนะถ้าเกิดเขามาขนาดเนี้ยทุกคนครับวันนี้ ผมหมดไปประมาณ2รอบ 2,600 ประมาณ 5,000 จะได้ไหมเซตนี้ มา 11,600 11,600 กูซื้อมากูจะเล่นคุ้มไหมอะกดเลย กดไป1อัน ไป มาหน่อยขอร้องมาอีก โอ้โหเอาเถอะ กดต่อ กดรอบ2โอ้โห เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ ไม่ข้ามได้ไหมอะ กดไปกดรอบที่3ขอร้องขอร้องขอร้องเชี่ยขอร้อง มาได้ไหมอะ โอ้ เชี่ย โอ้โหเหลือ 4,000 4,000 ทองทองมาหน่อยโอ้ โอ้โหน้ำตาจะไหล เช็ดเค ทุกคนดีลักนี้หมดเท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้ โอ้ ทุกคนครับ ลาก่อน คือมันถามว่ามันจะสุดไหมมัน ก็สุดแหละ มันก็สุดแหละแต่ว่า เท่านี้ก็พอแล้วมั้ง
Enemy spotted.
แตกหนึ่งครับล้ม สวย โอ้เพื่อนเก็บกันเร็วมากเลย แถวนี้น่าจะเคลียร์นะ
Enemy spotted.
ตายไปหนึ่งครับ
Revival kit here.
มีเสียงความนี้ครับ
Enemy spotted.
แตกหนึ่งครับ
Manifest. Ice wall.
แต่ใจผมอยากได้สกามากเลยว่ะทุกคน ทำไงดีอะ อยากเติมเพิ่มนะทุกคนนะ มันต้องเอาให้สุดปะ ทุกคนครับ
Enemy spotted. Mega kill!
เมกาคิวว่ะ <coughs> สุดยอด เอ้า เขาคิวไปกี่ตัว10ตัวเลยเหรอเอ้ย เราคิวไป5ตัว เป็นว่านะครับผมคลิปนี้นะครับผมขอจบไปที่เท่านี้ก่อนแล้วทุกคนนะตอนนี้คือแบบโอ้โห 5,000 กว่าบาทของผมแต่ถ้าเติมในเกมอ่ะมันอยู่ประมาณ ถ้าเติมในเกมอ่ะมันอยู่ประมาณ10,000กว่านะทุกคนนะนั่นแหละประมาณ 7-8 พันนะทุกคนเติมในเกมมันแพงมากนะครับผมแนะนำนะเติมกับ Index Game Center นะประหยัดปลอดภัยแล้วก็เข้าไวมากๆนะครับผมทุกคนก็วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะทุกคนนะโอ้โห เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาประเดิมใหม่ทุกคน
เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์